ถ้าคุณกำลังมองหาเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนไว้ใช้งานสักเครื่อง แต่ยังตัดสินใจไม่ได้ วันนี้ Stiebel Eltron มีเคล็ดลับดีๆมาแนะนำ เริ่มกันเลยนะครับ หลายคนคงสงสัยว่าเครื่องทำน้ำอุ่นน้ำร้อนต่างกันอย่างไร สังเกตง่ายๆ เครื่องทำน้ำอุ่นจะเป็นการทำงานแบบระบบเปิด เพียงต่อท่อน้ำเข้ากับตัวเครื่องก็สามารถใช้งานได้ทันที ส่วนเครื่องทำน้ำร้อนจะเป็นการทำงานแบบระบบปิด น้ำร้อนที่ออกจากตัวเครื่องจะต้องผสมกับน้ำเย็นที่ก๊อกผสมก่อนจึงสามารถใช้งานได้ และสามารถใช้งานได้หลายจุด เช่น อ่างอาบน้ำ ฝักบัว อ่างล้างหน้า วันนี้ Stiebel Eltron ขอแนะนำสิ่งสำคัญที่คุณต้องคำนึงถึงเมื่อจะเลือกซื้อเครื่องทำน้ำอุ่นสักเครื่องตามนี้เลยครับ ข้อแรกคือความปลอดภัย โดยเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีระบบตัดกระแสไฟฟ้าอัตโนมัติ เพราะเมื่อเกิดกระแสไฟฟ้ารั่วหรือไฟเกิน เครื่องจะตัดระบบการทำงานอัตโนมัติ เพื่อความปลอดภัยของทุกคน ที่สำคัญตัวเครื่องต้องมีระบบ ไอ พี ยี่สิบห้า ซึ่งเป็นระบบที่ช่วยป้องกันน้ำเข้าเครื่อง ไม่ให้เกิดอันตรายจากปัญหาไฟฟ้าลัดวงจร นอกจากนี้ยังต้องพิจารณาถึงระบบป้องกันน้ำร้อนลวก ซึ่งจะตัดการทำงานของเครื่อง เพื่อไม่ให้น้ำมีอุณหภูมิสูงเกินไปจนเกิดอันตราย ซึ่งคุณจะมั่นใจยิ่งขึ้นกับเทคโนโลยี Double Auto Reset Thermostat ที่มีในเฉพาะ Stiebel Eltron เท่านั้น เพราะจะตัดการทำงานของเครื่องถึง สอง ครั้ง ครั้งแรกเมื่ออุณหภูมิน้ำสูงขึ้น ห้าสิบห้า องศา และตัดครั้งที่สองที่อุณหภูมิ เจ็ดสิบห้า องศา ต่อมาคือการเลือกตามกำลังไฟ โดยทั่วไปเครื่องทำน้ำอุ่นจะมีกำลังไฟหลายระดับให้เลือกใช้งานตามความเหมาะสม ถ้าชอบใช้เครื่องที่น้ำร้อนเร็วและแรง ก็ให้เลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีกำลังวัตต์สูง แต่ถ้าต้องการความประหยัดพลังงานแล้วก็ ควรเลือกเครื่องทำน้ำอุ่นที่มีกำลังวัตต์ต่ำจะดีกว่า เรื่องดีไซน์ก็สำคัญ เครื่องทำน้ำอุ่นที่ดีควรมีหลายดีไซน์ให้เลือก ทั้งความสวย ทันสมัย เข้ากับสไตล์ของบ้านคุณ และเพื่อความอุ่นใจ ควรเลือกยี่ห้อที่มีการรับประกันคุณภาพ มีทีมงานบริการมืออาชีพที่มีความเชี่ยวชาญ ที่สำคัญมีประสบการณ์ในการพัฒนาเทคโนโลยีเครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องทำน้ำอุ่น Stiebel Eltron กว่า เก้าสิบ ปี แห่งประสบการณ์ของผู้นำเทคโนโลยีเครื่องทำน้ำอุ่นที่ทั่วโลกวางใจในคุณภาพมาตรฐานสากล Stiebel Eltron มาตรฐานเยอรมันที่ทั่วโลกยอมรับ